มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอค่อนข้างมีเวลาในการอัดคลิปนะคะ จะพยายามทำเสียงดังๆนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ หูฟังนะคะ คราวนี้ จะบอกว่าทุกคนทำใจก่อนเลยแม่หมอนะ ยังไม่ได้เติมสีเลย <laughs> ขี้เกียจนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เรามาอ่านคลิปว่า วันนี้พลังงานแรนดอมในวันนี้ จะใช้ชื่อหัวข้อที่ว่า คุณเป็นใคร คุณเป็นยังไงดีวะ คุณอยู่ในสถานะไหนในใจเขานะ เดี๋ยวจำไว้ก่อน คุณอยู่ในสถานะไหนในใจเขา โอ้พลังเละเทะอะกระจายมาออกมาแล้ว คนคนนี้เงียบเนาะ <laughs> King of Pentacle เป็นชาวธาตุดินได้นะ กันย์พฤษภมังกรได้นะ ไม่ว่าคุณหรือเขาที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนนิ่ง เขาเป็นคน keep look อะไม่ค่อยบอกหรอกว่าคุณเขารู้สึกยังไงคุณ แต่ถือเหรียญอยู่ ถือเหรียญหมายถึงอะไร ถือเหรียญหมายถึงว่า มีคุณอยู่ในมือ มีความรู้สึกอยู่ แต่ไม่พูด เป็นคนแสดงความรักออกไม่เก่งอะทำให้รู้สึกว่าโหทำไมเธอไม่โรแมนติกเลยล่ะ จริงๆแล้วคนเราทุกคนอยากได้ความรักที่มันกระชุ่มกระชวยใช่ปะมันก็แบบจีบกันมั่งหยอดกันมั่ง ถ้าจะนิ่งเป็นมนุษย์หินแล้วก็แบบให้คุณหยอดอยู่คนเดียวมันก็น่าเบื่อไม่สนุกอะเนี่ย นะ คนที่คุณFC นึกถึงอะถ้าคุณแวบมาฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ต้องรู้บ้างนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เงียบเกินไปอะมันจะทำให้ FC เขาอาจจะไปหาสิ่งกระชุ่มกระชวยกว่า หรือว่าตื่นเต้นกว่าก็ได้ใช่ไหมคุณก็แบบใส่ความรู้สึกออกบ้างสิคนคนนี้จะเป็นคนแบบไหนรู้ป่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกเวลาแบบอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแชทชอบคุยผ่านสื่ออะไรเงี้ยแต่จะเป็นลักษณะของการชอบให้เห็นตัวเป็นๆดูลักษณะสีหน้าท่าทางเขามากกว่า ชอบเจอตัวเป็นๆมากกว่าเขาถึงจะกล้าที่แสดงความรู้สึก คือเหมือนกับว่าต้องอยู่กับคุณ2ต่อ2หรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะกล้านะเป็นพลังงานแบบนั้นน่ะนะคะไพ่ร่วงมาอีกอันนึงก็คือ เป็นอัศวินถือดาบเพจดีกว่า Page of Swords Page ถือดาบว่ะ Page of Swords นะคะ เป็นคนชาวธาตุลมได้มิถุนตุลกุมเป็นคนที่แบบโคตรนิ่งอะนิ่งจริงๆ นิ่งแบบ เฉยอะเฉยจนแบบคุณไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงในใจอะนะไม่รู้เลยว่าเขาให้สถานะคุณแบบไหนในใจของเขาอะงั้นก็ออกมาค่ะ มาบอกให้รู้เรื่องซิว่าสถานะในใจเนี่ยให้เราอยู่ในแบบไหนของเขา โอ้โห King of Wands คุณมีผลต่อใจเขามากในความรู้สึกเขานะ มันเป็นไพ่ของความร้อนแรงภายนอกที่นิ่งเฉย ภายนอกที่ไม่แสดงความรู้สึกทำเป็นเก๊กทำเป็นไม่รู้สึกไม่ได้คิดอะไรในใจนี่โอ้ย <laughs> เรียกร้องเราน่าดูเลยแบบแอบหื่นแอบ นี่ถ้าพวกคุณลงรูปเซ็กซี่ หรือว่าลงอะไรที่แบบว่า แบบว่าแบมๆนิดๆหน่อยๆหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายโชว์กล้ามผู้หญิง โชว์แบบเออนะใส่บาร์ออกกำลังกายอะไรเงี้ยโอ้โหคนนี้มีผลต่อใจมากนะคะ <laughs> King of Wands มีแน่นอน มีแบบ ทำให้เขากระชุ่มกระชวยอ่ะแม่หมอไม่อยากพูดทะลึ่งอ่ะแล้วเขาเป็นยังไงความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ ใครที่มาดูคลิปนี้นะโหยเฮ Two of Cups Two of Cups Two of Cups เกิดขึ้น เขาอะชอบคุณและคุณก็ชอบเขาต่างคนต่างรู้แหละว่าชอบกัน แต่ว่าไม่บอกความรู้สึกให้แก่กันไม่พูด เพราะยังรู้สึกว่าความรักของเราสองคนนะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ Two of Cups เกิดขึ้นเขาวางคุณในสถานะไหนอะ คนรักแน่นอน คนของใจแน่นอนนะ แล้วเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวย รู้สึกแบบ อยากกุ๊กกิ๊กด้วยนะ เพราะ King of Wands เป็นพลังงานของไฟนะคะ เป็นพลังงานของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเซ็กได้อะนะคะ โอเค คราวนี้ไอ้ เขามองคุณยังไงอีก The High Priestess The High Priestess เกิดขึ้นอันนี้แม่หมอแบบเปิดสดๆจริงๆนะ ไม่ได้นั่น The High Priestess โคตรมีเสน่ห์ ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีความเร่าร้อนในนี้ เห็นแล้วมันก็รู้สึก อะไรอะทำไมเธอถึงได้มีเสน่ห์น่าหลงไหลเนี่ย เธอเป็นพ่อมดแม่มดหรือเปล่าทำไมเรารู้สึก เอาเธอออกจากหัวไม่ได้แล้วรู้สึกคิดถึงเธอตลอดเวลา ยิ่งช่วงเวลาที่เราแบบทะลึ่งกับตัวเองหรือว่าคิดอะไรกับตัวเองหรืออะไรเงี้ยรูปเธอจะลอยขึ้นมา <laughs> โอ้ยตายแล้วทำไมแม่หมออ่านคลิปอย่างนี้วันเนี้ย <laughs> แต่พลังงานเขามาแบบนี้เราก็อ่านแบบนี้นะคะเนาะอ่ะนะพลังงานคือโหเล่าร้อนมากคลิปนี้เล่าร้อนพลังงานแน่นมากโอ้โหวันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปวันนี้แม่หมอดีใจด้วยนะพลังงานดีมาก Two of Cups แล้วก็ The High Priestess อย่างเงี้ยอยู่ในใจเป็นคนของใจเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึก ตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยได้นะแล้วก็เป็นในบรรดาคนทั้งหลายที่เคยเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยสามถ้วยอะนะ เป็นพลังงานของสามถ้วยแต่แม่หมอเปิดมาเป็นพลังงานที่ผู้หญิงคนเดียวที่หยิบยื่น ความรู้สึกดีๆให้เขาอะในบรรดาคนทั้งหมดสามถ้วยเนี่ย ความรู้สึกที่ว่าน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าคำว่าเพื่อนพี่น้องแน่นอนเพราะว่ามันเป็นพลังงานของผู้หญิงมีผู้หญิงที่สามคนเนี้ยเด่นขึ้นมาคนเดียวแล้วเปิดไพ่มาแค่แบบเนี่ยคนเนี้ยลักษณะของคุณนะแม่หมอมองว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ย จะไม่ใช่คนที่ผอมซะทีเดียวอ่ะ เป็นคนที่หุ่นอวบๆเป็นคนที่หุ่นมีเนื้อมีหนังอะนะถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่คนผอมอะอาจจะมีกล้ามมีความท้วมหรืออะไรเงี้ยนะความน่าจะเป็นนะ 70-80% ตัวคุณที่เข้ามาดูที่เป็นผู้หญิงก็คือเป็นคนที่มีแบบผิวพรรณดีหรือว่าอวบอิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเขารู้สึกชอบในสรีระของคุณมากคุณอยู่ในใจคลิปนี้คลิปวันนี้นี่มันเน้นในเรื่องของเสน่ห์ ทางนั้นได้เลยนะแบบมันขึ้นมาชัดมากเลยอะค่ะนะคะอ่ะแล้วเขามองอย่างจริงๆตัดจบได้แล้วเนี่ยแค่เนี้ยเขารู้สึกถึงว่า ถ้าเขาจะต้องเลือกนะเลือกใครคนใดคนหนึ่งอะ ที่เป็นถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะเดี๋ยวให้เป็นเซตยังไม่ชัดเจนหรอกถ้าเขาต้องเลือกถ้าจำเป็นต้องเลือกหรือต้องเลือกแล้วเนี่ยคนคนนั้นน่ะนะ เขาเลือกคุณแน่นอนนะ Eight of Swords คือ ถึงเขาจะนิ่งถึงเขาจะเฉยแต่ข้างในเขารู้สึกคุณมากๆเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห <laughs> ปิดด้วยไพ่ The Lover แล้วกัน The Lover Two of Cups นะคะแล้วก็3ถ้วย มันมีความรู้สึกมากในนั้นน่ะเขาให้ใครเขาให้คุณในสถานะไหนในใจของเขาคนรักคนรักคนของใจคนที่ มันอยู่ในใจเขาเสมอที่ไม่สามารถออกได้แล้วคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น มีเขาเรียกว่ามี จะใช้คำนี้ได้ไหมอะ คุณมี sex appeal กับเขาแล้วกันแล้วก็มี passion กับเขาสูงมากในเรื่องของ18บวกได้นะคือเป็นคนเดียวที่ทำให้รู้สึกอยากใกล้ชิดอยาก สัมผัสนะคะโอเคนะคะคราวนี้เราไปที่การข้อความกันดีกว่าเนาะใกล้นะปิดพลังงานเนี้ยนะอยากให้ random ดึงมานะใครที่ได้ดูในวันนี้นะคือแบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะถึงแม้ว่ายังไม่เคยพูดในลักษณะว่าเราเป็นอะไรกันแต่สถานะภายนอกที่เขาไม่พูดเขาไม่พูดหรอกแต่มันชัดเจนอะจากไพ่ที่แม่หมอเปิดอะนะคะอะมาที่การ์ดข้อความสำรับนี้กันก่อนนะเขาอยากบอกอะไรคุณมาค่ะล่วงมาละเราทั้งคู่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณ เราเท่านั้นที่เข้าใจไม่สามารถอธิบายให้ใครรับรู้รับฟังได้ อันนี้มันคล้ายๆ twin flame ได้เลยนะเนี่ยนะมันเป็นพลังงานต่อจาก twin flame ได้นะเนี่ยอ่ะจริงๆฉันห่วงเธอเสมอนะแต่เก็บไว้ในใจ <laughs> โอ้ยน่าเบื่อเห็นไหมเป็นคนที่นิ่งมากไม่เคยพูดเลยแล้วคุณก็คิดน้อยอกน้อยใจไปเองว่าไม่เคยสนใจเราเลยอ่ะสรุปรักชอบไหมเนี่ยทำไมเฉยขนาดเนี้ยแค่ห่วงใยยังไม่ห่วงใยเลยไม่เคยพูดอ่ะ ทำไมมารู้สึกรักเธอเอาตอนนี้คนคนนี้ อาจจะมารู้ตัวช้าเนอะแล้วรู้สึกแบบโหตอนนี้คือใจเขาเต็มเปี่ยมเลยอะเขารู้สึกรักกับคุณมากๆเขารักมากเลย แต่มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์กันยังไม่ได้ หรือว่าให้สถานะกันยังไม่ได้ เธอฉลาดเกินไปไหมถามจริง เธอรู้ได้ยังไง ก็รู้สิเรามีเพื่อนเป็นหมอดู เรามีเพื่อนเป็นนักพยากรณ์นะใช่ไหมคะ <laughs> โอเคมา ฉันอยากประสบความสำเร็จและอยากให้เธอได้เห็นมัน โอเค งั้นคุณก็เต็มที่นะ คนที่ FC นึกถึงคุณก็เต็มที่กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ไปให้ถึงเป้าหมายเลยฝันให้ไกลไปให้ถึง และ FC แม่หมอรวมทั้งแม่หมอจะเป็นกำลังใจให้แก่คุณนะ แล้วเราก็จะเห็นในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ แล้วเราจะมีความสุข แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอเคเนาะ ที่ไม่เข้าใกล้เพราะกลัวห้ามใจไม่ไหว เชื่อยัง เชื่อยังว่า 18 บวกมานะเนี่ย <laughs> เห็นไหมห้ามใจไม่ไหวเลยแบบพยายามห่าง FC แม่หมอบอกว่า เธอก็ไม่ต้องห้ามสิ <laughs> ฉันรอวันนี้มานานแล้วทำไมเธอยังไม่กล้าล่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะต้องให้ FC เข้าไปหาก่อนหรือยังไงอะไรเยอะแยะเนาะจะต้องแหมมันไม่ได้ละ <laughs> ฉันต้องการเธอในชีวิต เธอคือแรงบันดาลใจของฉันโอ้ยเขามองคุณดีอะแล้วคุณก็คงเป็นคนเก่งในสายตาเขาจริงนะ ฉันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้